ครับก็ สวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รัก และเคารพทุกท่านนะครับก็พบกับภูผาเสรีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไม่ได้มาพบกับพี่น้องก็หลายวันพอดีมันมี เรื่องราวที่ต้องไปติดตามนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ออกมาพบกับพี่น้อง นะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหายไปนะครับก็ยัง ปนเปี้ยนปนเปี้ยนอยู่ใน Facebook นี่แหละครับนะฮะ ก็มันวันนี้ออกมา มันมีเรื่องที่เห็นแล้วมัน ทนไม่ได้ครับต้องออกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เรื่อง พี่น้องถูก ตัดสินนะครับ จริงๆเป็นตายายนะฮะตายายเรื่องเกี่ยวกับการ เก็บเห็ดนะฮะ จริงๆยังไม่ได้เก็บนะครับ คือถูกจับ แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกป่าสงวนนะฮะ เป็นพี่น้องอยู่ที่กาฬสินธุ์นะฮะ เออตายายนี่ ไปหาเก็บเห็ดในป่า พอดีไปเจอเจ้าหน้าที่ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะพอดีมันมี พวกโจรมัน ไปลักลอบตัดไม้ฮะเจ้าหน้าที่จับจับโจรไม่ได้ เห็นตายายสองคนจอดอยู่ใกล้จอดรถอยู่ใกล้ฮะ ก็เลย จับยัดข้อหาให้ซะเลยครับนี่คือประเทศไทยฮะ ก็โดน ตัดสินจำคุกไปห้าปีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มัน จะโทษศาลอย่างเดียวก็คงไม่ถูกนะฮะ ครับก็สวัสดีครับพี่น้องครับที่ทักทายมาฮะ จะโทษศาลอย่างเดียวก็ไม่ถูกต้องโทษไอ้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ที่มันไปเขียนสำนวนนะฮะ ไปเขียนสำนวนให้ ตากับยายนี่ต้องผิดนะฮะ คือความยุติธรรมในประเทศไทยเนี่ยจะบอกว่ากฎหมายไม่ยุติธรรมมันก็ไม่น่าจะใช่ฮะ มันน่าจะไปอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายเลยไอ้คนที่เขียนสำนวนนะฮะ คือมึงมึงจับคนไอ้ตัดไม้ไม่ได้มึงมายัดข้อหาให้กับตายายซึ่งมันมันไม่ถูกฮะ คือถ้าพี่น้องคนไหนรู้ไอ้ชื่อของไอ้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับในคดีนี้ ถ้ารู้เอามาประจานมันก็ดีเหมือนกันนะฮะ คือตายายแกก็แก่แล้วนะครับ ไปแกล้ง แกนะเหมือนกับแกล้งนะครับเรื่องนี้คือคุณทำอะไรผู้ร้ายไม่ได้แล้วคุณมาลงที่ตายายเนี่ยมัน มันเลวจริงๆฮะ คือที่ผมต้องออกมาพูดเพราะอะไร มันมีหลายเรื่องในสังคมไทยที่มันมัน เมื่อเปรียบเทียบกับตายายแล้วมันมันโอ้โหรับไม่ได้ฮะ อย่างเช่นไอ้ลูกของไอ้แอดคาราบาวอย่างเงี้ยเนี่ย เคยมีคดีที่เกี่ยวกับการ อะไรผู้หญิงอ่ะ อนาจารผู้หญิงเนี่ยทุกวันนี้เป็นไงติดยศร้อยโท เป็นตำรวจไปแล้ว เออ ไหนจะไอ้ ลูกชาย ไอ้เจ้าของกระทิงแดงอีกอะ นะฮะ คือแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันมาเปรียบเทียบกับของตายายแล้วมันมันไม่ได้ฮะ ความยุติธรรมมันไม่มี แต่พี่น้องก็ยังทนได้ฮะอันนี้เรื่องวันนี้ที่ผมต้องออกมาคือทนไม่ได้จริงๆพี่น้องก็เอาไปตีแผ่เรื่องนี้ให้มากๆครับ สะท้อนความอยุติธรรมในสังคมไทยไปเลยนะฮะ เออหัวข้อวันนี้ที่ผมจะบอกคือเรื่อง สังคมทาสนะฮะ ประเทศไทยนี่มันแปลกนะครับพี่น้อง แปลกยังไงฮะ คือ มันมีกลุ่มคนที่มันมันอ้างว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนเมือง จบปริญญาตรีหรือเป็นคนเมืองอ่ะมันมีพวก ม็อบม็อบหนึ่งพยายามจะอ้างบอกว่าคนที่จบสูงมีค่า มากกว่าคนที่เรียนจบมาน้อยนะฮะ แต่ที่น่าแปลกยังไงรู้ไหมครับพี่น้อง คือไอ้คนที่ อ้างว่าเรียนสูง จบชั้นสูงเนี่ยไม่เคยที่จะเรียกร้องสิทธิของตัวเองนะไม่เคยออกมาปกป้องสิทธิของตัวเอง ถูกเขาปกครองยังไงมันก็เชื่องอยู่แบบนั้นนะ เขาสั่งทำอะไรมันก็ทำพวกนี้นี่คือพวกที่มันที่มันบอกว่าตัวเองมันเป็นคนฉลาด มันจบสูง ด็อกตงด็อกเตอร์หลายคน แต่พฤติกรรมนี่คือเหมือนเหมือนเป็นทาสนะฮะนี่มันอ้างคนฉลาดส่วนพวกที่เขามองว่าเป็นคนโง่ ชน ชาวบ้านเนี่ยตาสีตาสาพวกอยู่ บ้านนอกคอกนาคนภาคเหนือคนภาคอีสาน คนที่เขามองว่าเป็นคนโง่นะ คนเหล่านี้ครับกลับพยายามต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพของตัวเอง ต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจของประชาชน เอ่อคนพวกนี้สังคมมองว่าเป็นคนโง่ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะประเทศเราเนี่ยมัน ตะกะแบบนี้มันเพี้ยนเพี้ยนยังไงก็ไม่รู้ฮะ ไอคนที่บอกว่าโง่เนี่ยกลับเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อสิทธิ และเสรีภาพของตัวเอง ไอคนที่บอกว่าฉลาดกลับยอมเป็นทาส รับใช้เขารับใช้พวกเผด็จการรับใช้พวกศักดินา เออ มันน่าแปลกใจไหมครับพี่น้อง นี่แหละครับสังคมไทยที่เขาบอกว่าสังคมด้อยพัฒนา คือประเทศเรามันด้อยพัฒนามา ผมจำได้ตอนที่ผม โอ้จำความได้ฮะก็ได้ยินเขาบอกว่าประเทศเรานี่กำลังเป็นประเทศด้อยพัฒนา คิดว่าอีกไม่นานเราจะเป็นประเทศพัฒนา นี่ผ่านมาหลายโอ้โหหลายสิบปีนะครับ ทุกวันนี้ประเทศเราก็ยังเป็นประเทศด้อยพัฒนาอยู่ ไม่แปลกใจครับคือประเทศไทยเรามัน มันโดนปกครองโดนกดขี่มาโดยระบอบกษัตริย์ มายาวนาน มันทำให้คนที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้มันมันเหมือนกับเป็นง่อยเปลี้ยไปแล้ว ไม่อยากจะทำอะไรก็สั่งทำอะไรก็ทำไป อย่าไปขัดขืนเขานะลูก เจ้านาย เราเป็นชาวบ้านเราเป็นตาสีตาสายอย่าไปขวางเขานะลูกอ่า นี่ฮะ สังคมไทยสังคมทาสนะฮะ คือพี่น้องจะต่อสู้ขึ้นมานะครับจะลุกขึ้นสู้เนี่ยฮะ มันต้องสลัดสลัดความเป็นทาสให้ได้ก่อน ต้องไม่ยอม ไม่ยอมสยบกับไอ้พวกนี้นะครับนี่คือเราถึงจะเปลี่ยนประเทศนี้ได้ถ้าตราบใดที่เรายังไป คิดว่าเรา โอ้เขาเป็นเชื้อพระวงศ์เขาเป็นกษัตริย์เขาเป็นในหลวงเราไปวิจารณ์อะไรเขาไม่ได้เขาคือเจ้าของแผ่นดินเราคือผู้อยู่อาศัย ถ้าพี่น้องคิดได้แค่นี้นะครับประเทศเราอีกนานครับเราก็ยังเป็นประเทศด้อยพัฒนาต่อไปนะฮะ ก็มีข่าวพวก สื่อมวลชนเนี่ยเออผมจะเล่าให้ฟังเรื่องสื่อมวลชน ไอ้ที่แรกมันก็เป่านกหวีด ปี๊ดปี๊ดเรียกทหารออกมาเนี่ยฮะ เรียกทหารออกมาเพื่อจะมา มาทำอะไรครับมาปฏิรูปประเทศอะไรของมันนี่แหละ เออ มันก็เชียร์ใหญ่เชียร์กันจัง อีปูออกไปไอ้แมวออกไป นะฮะ เชียร์กันไป เออพออีปูออกไปแมวออกไปแล้วเป็นไงวันนี้ ทหารออกมามันก็โอ้โหมันก็ดีใจเป่านกหวีดปิดปิดปิด ตอนนั้นมันก็ยังไม่รู้สึกอะไรครับวันนี้ จะมีพรบสื่อมาควบคุมสื่อ ฮะโอ้โหตอนนี้ดิ้นกันใหญ่แล้วนี่ยังไม่ออกกฎหมายนี่ยังไม่ออกไปยังมันมันยังเลยหลายขั้นตอนแต่ตอนนี้ดิ้นกันใหญ่ครับ ประมาณว่าพวกเดียวกันล่อกันซะแล้วนะฮะ เออ ไอตอนเป่านกหวีดเรียกเขาออกมานะโอ้ยเรียกกันจังดารงดาราสื่อมวลชนผมไม่เอ่ยชื่อค่ายนะฮะทุกพี่น้องรู้จักกันดี พวกไอเนชั่วพวกไอ โอ้หลายหลายสื่อฮะ วันนี้ก็ดิ้นกันใหญ่ มันมีไอ้อะไรนะสมาชิกสไอ้สปทสมาไอ้สภาปฏิรูปสื่อ ไอ้พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครอะไรเนี่ย ก็ปากหมาพูดออกมา <laughs> บอกควรจะจับสื่อไปยิงเป้า <laughs> กรณีใครที่ไปสัมภาษณ์ไอ้คนที่วิจารณ์คสชคสชอย่างตรงไปตรงมานะฮะเออ ตอนนี้มันดิ้นกันใหญ่ครับสื่อประเทศไทยครับมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มรู้ตัวนะครับตอนนี้ก็ดีฮะจะได้รู้ตัวซะบ้าง ไม่มีเผด็จการที่ไหนในโลกมันจะมันจะดีนะครับ เหมือนป่านนี้ทั่วโลกเขาก็ปกครองแบบเผด็จการสิครับเขาไปเรียกร้องประชาธิปไตยเขาไม่ไปวิ่งหาประชาธิปไตยกันหรอกครับ เผด็จการคือคุณไม่สามารถจะพูดได้ ฮะแม้แต่เอ่ยปากคุณก็พูดไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้เสนอความคิดก็ไม่ได้นี่แหละครับ เขาเรียกว่าเผด็จการ เออสื่อมวลชนนะคุณไม่สามารถเสนอความจริงหรือไม่สามารถจะไปพูดเรื่องจริงได้นะนั่นแหละคุณถูกปิดปิดปากปิดสื่อฮะ สื่อวันนี้ก็คงจะเริ่มตื่นขึ้นมาก็ยังดีกว่าไม่ตื่นนะครับเออ นะฮะ อืมถ้าไม่ไฟไม่ล้นก้นคงไม่รู้หรอกครับ ประเทศไทยฮะ คดีความ อันไหน ควรจะให้ความยุติธรรมอันไหนไม่ยุติธรรมในพี่น้องก็เห็นกันหมดนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดถึงไอ้เรื่อง ที่มันไป โกงไปกินอะไรเท่าไหร่เพราะว่า ผมมอง มองเห็นว่าทำยังไงพวกมันก็กินอยู่แล้วครับ พี่น้องชอบพูดกันนะฮะบอกว่ามันออกทำเรื่องนี้ให้ดังเพื่อจะกลบข่าวนู้น ทำเรื่องนู้นให้ดังเพื่อจะกลบข่าวนี้ ฮะ ซึ่งความจริงไม่ต้องห่วงครับ มันจะมีเรื่องให้กลบทั้งปีครับ เดี๋ยวก็นั้นกบนี้นี่กบนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องให้ตัดปัญหาเรื่อง ข่าวนี้มากบข่าวนี้ข่าวนี้มากบข่าวนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดนะครับ มันจะมีเรื่องให้กบทั้งปีเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องไปที่ต้นตอของปัญหาคือระบอบเผด็จการนะครับ เราต้องไปที่ต้นตอมัน ไม่ใช่จะมาไล่ตามเก็บแผลมันทีละแผลมันนี้ไม่หมดนะครับ คือระบอบเผด็จการนะครับทหารทุกวันนี้มันก็ได้ พึ่งพาอาศัยกับระบอบกษัตริย์ที่มันพึ่งพาอาศัยกันเอาทหาร คอยปกป้องเจ้าเจ้าก็ให้บารมีเอาเอาบารมีของเจ้าไปหากินให้ทหารไปหากิน ผลประโยชน์สมสมสมกันนะฮะ นี่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องกำจัดต้นตอคือ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศนะฮะ นี่คือต้นตอเราจะไม่มีข่าวไหนมากบข่าวไหนแล้วเมื่อประชาชนมีอำนาจ เมื่อประชาชนเข้มแข็งลุกฮือขึ้นมานะครับวันนั้นจะไม่มีข่าวไหนมากบข่าวไหนแล้วมันจะมีเรื่องการตรวจสอบจากประชาชนด้วยกันเอง นะครับนี่คือประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตยมันเป็นแบบนี้นะฮะ อืมลืมมีข่าวพี่น้องบอกมาครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เข้า เฟซบุ๊ก มานะฮะ ผ่านแวบๆนะครับ พอดีเห็นข่าวนะครับทนายประเวศนะครับประภานุกุล คาดว่าจะถูกคอสอชออุ้มตัวไปนะครับหายไปตั้งแต่วันเสาร์อันนี้ก็ประกาศบอกพี่น้องด้วยนะครับให้ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์ไปนะครับ อย่าให้เรื่องเงียบหายไปนะครับ ถ้าเรื่องเงียบหายไปนะครับก็จะ หายไปแบบไม่มีร่องรอยเราต้องช่วยกัน ประโคมข่าวนะครับอย่าให้เพื่อนเราหายไปนะครับซึ่งทนายประเวศเองก็ทำงานช่วยเหลือพี่น้องนะครับคนเสื้อแดงพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยนะครับเราอย่าให้คนดีๆต้องหายสาบสูญไปแบบหาตัวไม่เจอนะครับ ที่ผ่านมาเราต่อสู้กันมาประมาณตั้งแต่ปีสี่เก้าอันนี้ผมนับเฉพาะครั้งหลังสุดนะครับไม่นับตั้งแต่สมัยสิบสี่ตุลาสมัยหกตุลาหรือก่อนนั้นผมไม่นับผมจะนับตั้งแต่ สี่เก้า นะฮะ คือพี่น้องเรานะครับถูกอุ้มหายไปก็เยอะ ถูกจับติดคุกไปก็มาก ล้มตายไปก็โอ้โหนับไม่ถ้วนนะครับ นี่คือการต่อสู้กับ เผด็จการนะครับต่อสู้กับศักดินามันมัน มันต้องมีเรื่องราวแบบนี้อยู่แล้วคือบาดเจ็บล้มตายเป็นธรรมดาครับ แต่ถ้าคนไหนเราพอจะช่วยกันประโคมข่าวได้คนไหนที่เราพอจะช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์ได้เราก็ต้องช่วยกันนะครับ นี่คือการต่อสู้ของประชาชนในยุคนี้นะครับย้ำว่ายุคนี้ ท่านมีอาวุธอยู่ทุกคนคือโทรศัพท์มือถือ นี่คืออาวุธที่ทรงพลังนะครับในตอนนี้นะครับ ช่วยกันแชร์นะครับทนายประเวศนะครับประภานุกูลทนายได้หายตัวไปนะครับช่วยกันแชร์นะครับพี่น้อง ฝากบอกกันไปด้วยนะครับ วันนี้ที่ผมต้องออกมาก็มันหลายเรื่องครับรวมทั้งเรื่องของทนายที่หายตัวไปนะครับพี่น้องที่เชียงใหม่ก็ถูก คุมตัวไปนะครับยังไม่ทราบว่าไปขังตัวไว้ที่ไหนนะครับ อ่าต่อเลยครับต่อเรื่องเมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอกว่าเราต้องไปที่ต้นตอนะครับต้นตอของปัญหา ต้นตอของปัญหาคือ ระบอบนะครับต้องเปลี่ยนระบอบต้องโค่นมันให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยจัดการโดยประชาชน ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ต้องไปไล่กบข่าว เดี๋ยวก็เรือดำน้ำเดี๋ยวก็โกงกินนู่นโกงกินนี่ ไล่ไม่จบไม่สิ้นนะครับ เดี๋ยวก็ว่า นู่นนี่นั่นมากบข่าวกันไม่ต้องนะครับพี่น้องเราต้นตอที่เดียวเลยไม่ต้องไปสนใจข่าวเล็กข่าวน้อยนะครับ ไอ้เรื่องกฎหมายหรือเรื่องความอยุติธรรมในประเทศนี้นะครับตอนนี้มัน มันมีมาให้เห็นตลอดนะครับ เราก็ ตั้งเป้าไว้ที่เดียวคือโค่นล้มพวกมันนะครับ ทีนี้ก็พี่น้องบอกว่า เราจะไปโค่นล้มมันได้ยังไง ปืนก็ไม่มีอาวุธก็ไม่มีซึ่งเรื่องนี้ผมเคยบอกพี่น้องไปแล้ว วันนี้ผมจะ มาบอกวิธีการต่อสู้แบบ ภูผาเสรีนะครับเป็นแนวทางที่ผมเสนอให้พี่น้องนะครับเอาไปพิจารณานะครับ คือในการต่อสู้ ไม่จำเป็นจะต้องมีปืนอย่างเดียวนะครับ กองทัพปลดแอกหรือกองทัพประชาชนเวียดนามนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้เขามีปืนแค่สองกระบอกนะครับพี่น้อง มันต้องค่อยๆทำงานมวลชนไปให้ความรู้ไปแล้วสะสมกำลังไปเรื่อยๆอย่าไปท้อนะครับ ไม่ใช่โอ้ยเรามีแค่นี้ยอมแล้วอย่าไปสู้เขาเลยเดี๋ยวก็โดนปืนเดี๋ยวก็โดนอุ้ม ถ้าคิดแบบนี้อย่าไปสู้ครับยอมให้มันปกครองประเทศไปแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่าข่าวไหนจะมากบข่าวไหนนะ ถ้าพี่น้องคิดจะสู้วันนี้นะครับเดี๋ยวผมเสนอวิธีการไปเลย นะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายพอดีมันมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูที่ผม ร่างไว้นะครับ มันอาจจะมืดนิดหนึ่ง <laughs> เพราะว่าผมอยู่ที่รูนี่มันไม่ค่อย มีอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนเออ นะฮะ นี่ครับโอ้โหมันไม่ค่อยสว่าง ให้พี่น้อง จัดตั้ง กลุ่มนะครับ ไม่เกินสิบคนนะครับพี่น้องไม่ควรจะเกินสิบคน สิบคนนี้ทำอะไรฮะสิบคน สิบคนนี้คนหนึ่งนี่เป็นคนประสานงานนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มเลยเป็นหัวหน้าทีมนะครับ คอยประสานงานพี่น้องมีสมาชิกไม่ควรจะเกินสิบคนนะครับ ถ้าเกินนี้มันจะเก็บรักษาความลับยาก นะฮะ ซึ่งการต่อสู้กับ เผด็จการนะครับพวกนี้นะฮะ ถ้าเราเสียความลับเสียลับนะครับมันก็อาจจะเสี่ยงถึงชีวิต รวมทั้งอาจจะถูกจับกุมคุมขังนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ควรจะมีกลุ่มที่ใหญ่กว่าสิบคนแต่ให้มีหลายกลุ่มนะครับไม่ใช่ว่ามีสิบคนก็มีแค่สิบคนนะครับ ผมหมายถึงว่าสิบคนนี่คือ ให้เป็น ในกลุ่มนะครับ ห้าคนไม่ไม่อย่างน้อยห้าคนนะครับ พอดีมืดๆหน่อยไม่เป็นไรพี่น้องดูเข้าๆไปก่อนผมจะบอก นะฮะก็มีหัวหน้ากลุ่มคอยประสานงานนะครับอย่างน้อยในกลุ่มเราควรจะมีผู้ที่ มีความรู้เรื่อง การพยาบาลเล็กๆน้อยๆนะครับเช่น เออเป็นไข้คนไหนเป็นไข้อะไร มียาหรือมีบาดแผลเล็กๆน้อยๆก็พอจะทำ ปฐมพยาบาลกันได้เบื้องต้นนะครับอันนี้ วิธีการของผมนะครับพี่น้องอาจจะไปใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับผมจะเสนอและอีกคนนึงก็เป็นคนตามข่าวสารต่างๆนะครับทั้งทางโซเชียลทั้ง กับพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ ว่าใครไปถึงไหนแล้วนะฮะ อีกคนก็คอยดูเรื่องการเงิน การเงินพี่น้องอาจจะสงสัยการเงินจะเอามาจากไหน ก็สมาชิกในกลุ่มของท่านนี่แหละครับ ก็ระดมอาจจะมารวมรวมกันไว้ คนละร้อยคนละห้าร้อยก็ว่ากันไปแล้วแต่กลุ่มนะครับ เราจะต่อสู้โดยที่ไม่ได้เอาเงินของนายทุนคนไหนนะครับเราจะสู้เพื่อประเทศของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่รับเงินจากใครนะครับเราจะออกเงินกันเองต่อสู้เพื่อประเทศของเรา แล้วก็จะมีพี่น้องที่น่าจะ พอจะใช้อาวุธเป็นนะครับผมเรียกว่าหน่วย ในกลุ่มของเราคือทหารนะครับ คือน่าจะใช้อาวุธเป็นบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่เป็นเลยนะครับ แล้วก็สมาชิกต่างๆอยู่ในกลุ่มนะครับ ก็อาจจะมีความรู้ความสามารถ นะครับแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ก็คือนี่ กลุ่มเล็กๆของเรานะครับสิบคน อันนี้ก็มาเร็วผมบอกมาเร็วคืออาจจะเป็นคนที่ มีข่าวหรือมีการชุมนุมหรือจะมี การนัดอะไรยังไงกับกลุ่มอื่นๆนะครับก็จะมีม้าเร็วคอยไปสืบข่าว ไปติดตามนะครับว่าพี่น้องของเราทำอะไรไปบ้างตอนนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการที่ผมจะเสนอพี่น้องครับ นี่คือกลุ่มเราสิบคนไม่เกินสิบคนนะครับ อาจจะห้าคนหกคนเจ็ดคน หรือสิบคนนะครับ ให้เราจัดตั้งกลุ่มแบบนี้นะครับ เพื่อนเรา ญาติเราหรือใครก็ตามให้เป็นความลับที่สุด ไม่ต้องบอกภูผาก็ได้นะครับเป็นกลุ่มของท่านเอง กลุ่มของท่านอาจจะทำหน้าที่อย่างสมมติอ้าว มีมติในกลุ่มของท่านว่าเอ้ยกลุ่มเราใช้อาวุธไม่ถนัดเราอาจจะเป็นพวกเสบียง ถ้าพี่น้อง มีอะไรเกิดขึ้นเราอาจจะส่งเสบียงส่งอาหารส่งอะไรหรือเราอาจจะเป็นพวก นักข่าวถ้ามีอะไรเราอาจจะช่วยกันแชร์ข่าวแชร์อะไรในกลุ่มของท่านนะครับ ท่านจะทำอะไรก็ได้ เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้คือผมให้ ให้ความเคารพในสิทธิของท่านนะครับคือเชื่อในการตัดสินใจของกลุ่มของท่านนะครับ แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับก็ คิดเองทำเองได้นะครับนี่คือวิธีการต่อสู้กลุ่มเล็กๆของเราครับพยายามรวมกลุ่มให้ได้นะครับประมาณสิบคนสิบคนถ้าเรามีมากกว่านี้เราก็ไปตั้งกลุ่มใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก แต่ย้ำนะครับ ย้ำให้เป็นความลับนะครับ ลับที่สุดนะครับ เพื่ออะไร เราต้องเป็นความลับ ถ้าไม่ลับนี่เราอาจจะโดน ฝ่ายเขานะครับมาเล่นงานในทีหลังก็ได้นะครับ กลุ่มที่ท่านไปจัดตั้งนะครับ เอาอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะประชุมกันครั้งหนึ่งหรือเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งแต่จะให้ดีนะครับควรจะอาทิตย์ละครั้ง ไปประชุมกันเพื่อ ดูนะครับว่า วันนี้การต่อสู้ขบวนการประชาชนของพวกเราไปถึงไหนแล้ว ถ้าท่านชอบไปทางสหพันธรัฐเออท่านก็อาจจะไปเออถ้าเขามีกลุ่มนี้เราจะไปสนับสนุนเขายังไงชอบไปทาง สาธารณรัฐหรือชอบไปทางโน้นทางนี้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับในกลุ่มของท่าน ท่านจะทำยังไงก็ ปรึกษากันในกลุ่มของท่านซึ่ง ให้สิทธิ์นั้นเต็มที่นะครับ นี่คือวิธีการที่ผมจะเสนอไปนะครับมันอาจจะมืดนะครับพี่น้อง <laughs> คือผมอยู่ที่รูนี่มันมัน มันไม่ค่อยมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่เหมือนอยู่ที่ ไอ้ตาม ที่มันดีกว่านี้นะครับ นี่เป็นวิธีการคร่าวๆนะครับที่ผมจะบอกพี่น้องใครเห็น วิธีการ แนวทางไหนเหมาะสมกับกลุ่มของท่านท่านก็ไปจัดการกันเอานะครับ เมื่อถึงเวลาประชาชนลุกฮือขึ้นมากลุ่มของท่านจะต้องมีบทบาทนะครับ ไม่มากก็น้อยในการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้นะครับ เราจะร่วมกันต่อสู้นะครับพี่น้อง ไม่ต้องไปรอนายทุนจากไหนไม่ต้องไปรออะไร อย่าลืมนะครับการต่อสู้ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนนะครับ ยกตัวอย่างกรณีเช่นอ้าวมีทหารยกกำลังมาจากนู้นจากนี้เราอาจจะมีรถไปจอดขวางทางรถเสียทำให้รถเสียบ้าง หรือทำอะไรก็ได้นะครับจุดไฟขวางแล้วเราก็วิ่งหนีไปคือมันมัน ทำได้ทุกอย่างครับ อันนี้ผมหมายถึงว่าเวลามันมีการลุกฮือจริงๆนะครับให้พี่น้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่ถึงวันนั้นแล้วพี่น้องคิดอะไรไม่ออกเฮ้ยเราจะทำยังไงดี เราจะไปทางไหนดี อันนั้นไม่ใช่นะครับพี่น้องต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้แล้วกลุ่มของเราสิบคนไม่เกินสิบคนนะครับ ให้เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ระหว่างที่รอคอยวันนั้นเราก็ประชุมปรึกษาหารือกันว่า เราจะเอายังไง กลุ่มของเราจะไปในทิศทางไหนเราจะสู้ในรูปแบบใดกลุ่มของเราหรือเราจะประสานกับกลุ่มไหน อ่าฮะ เอออันนี้ให้พี่น้องไปปรึกษาหารือกันในกลุ่มของท่านครับย้ำที่สุดคือความลับนะครับความลับในกลุ่มของท่านไม่ต้องบอกให้ใครรู้นะครับ แม้แต่ผมเองท่านก็ไม่ต้องบอก นะฮะ ให้พี่น้องไปคุยกันเอาเองในกลุ่มของท่านเมื่อถึงเวลาวันนั้นเราจะไปเจอกันนะครับวันที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมา ตัวผมเองนะครับผมก็พอจะมีกลุ่มหลายๆกลุ่มนะที่ประสานงานกับผมนี่ ผมก็ไม่บอกกันไปเยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มก็จะมีบทบาทไปนะครับถึงเวลาจริงๆก็จะประสานงานกันเข้ามานะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับวิธีการผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับกลุ่มละไม่เกินสิบคน ทำงานตามที่ผมบอกมีการระดมทุนเก็บมาเป็นกองกลางเอาไว้นะฮะไม่ต้องส่งให้ใครครับใช้ในกลุ่มของท่านนั่นแหละครับ หรืออาจจะสะสมไว้ในยามจำเป็น บางทีอาจจะมีคนต้องไปสืบ เรื่องราวต่างๆท่านก็ให้ค่ารถค่าน้ำมันรถเข้าไป อาจจะนั่งรถโดยสารไปก็ได้อันนี้เป็นการช่วยเหลือตัวเองของประชาชนนะครับ ถ้าเรามัวแต่รอเงินสนับสนุนจาก นายทุนหรือจากใครครับท่านก็อย่าไปหวังนะครับประเทศนี้มันของเราทุกคนนะครับ ไม่ใช่ของนายทุนหรือไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง การต่อสู้มันจะเข้มข้นมากกว่านี้นะครับ ที่สำคัญที่สุดคือใจนะครับใจมันต้องลุกขึ้นสู้ใจมันต้องไม่ยอมแล้วครับวันนี้ เปลี่ยนความคิดนะครับ จาก สยบยอมมาเป็นลุกขึ้นสู้นะครับทุกคนนะครับปลุกใจของเรานะไม่ต้องไปกลัวครับคนเรามันเกิดมามันตายทุกคนนะครับ แต่การต่อสู้มันต้องรอบคอบสุขุมรอบคอบ นะฮะไม่ใช่ว่าเขาเฮโลไปทางไหนเราก็ไปเยอะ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  บางทีเราจะคือแบบนั้นก็ตายก็ตายไม่รู้เรื่องนะครับ คืออย่างน้อยถ้าจะสู้แล้วตายเนี่ยขอให้เรารู้ว่าเราสู้กับใครก่อนอันดับแรก ให้เรารู้ว่าเรากำลังสู้กับอะไรสู้กับใครนะฮะ แค่นี้ก็พอใจนะครับ ยังไงถ้าพี่น้องมีอะไรจะเสนอ นะเสนอความคิดมา ก็หลังไมค์มากับภูผาเสรีก็ได้นะครับ ซึ่งการ ที่ผมมาไปเสนอเมื่อกี้อาจจะมันมืดๆไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น ให้มันใหญ่กว่า ก็สัญญาณ <coughs> โอ้ สัญญาณชักจะไม่ ก็วันนี้คงจะ ก็คงจะเพียงพอ